อุ้ยสวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับจากโรงเรียนมา โดนเปิดเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์มอลลี่กล่องใหญ่ 2024 วัน Christmas
ขนาดเท่าไหร่ลูก
ขนาด 400% นะครับ อ้างอิงไม่จริงนิยาย จากป๊อปมาร์ทด้วย เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า
มาคุณแม่ช่วยเปิด เปิดทางไหนครับ
เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่กำลังจะช่วยนะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นี่มีการ์ดด้วย
อย่างแรกเจอการ์ดแล้ว ไม่รู้ว่าใช่การ์ดหรือเปล่า
ใช่ มันคือการ์ดเลย
ทุกคน one two three
ดึงออกไปลูกค่อยๆดึง อุ้ยยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยใจเย็นเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ลูก
อุ้ย คน อย่างแรกดูการ์ดก่อนนะ วู้
เอาการ์ดมาดูที่การ์ดสวยไหมลูก
แกทุกคน ดูก่อนว่านี่คืออะไร เฮ้ย
ไหนดู
ว้าว
อยากการ์ดของเขาเป็นยังไงโชว์ให้เพื่อนดูดิให้เพื่อนดู
การ์ดแต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นสีเขียวหรือเปล่าเพราะว่านี้มันเป็นสีทอง
แต่นี้เราซื้อรุ่นอะไรนะรุ่น Christmas ปี 2024เลยนะล่าสุดเลย เรามาลุ้นกันว่าจะสวยไหมยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ดู
เปิดตรงนี้ครับ ออกไหมออกไหมพอดึงมากครับช่วยกันดึง โอ้ย
ทุกคนแล้ว
เขามีอุปกรณ์มาให้ด้วย น่ารักแน่ๆเลยอ่ะโบ
น้องมันเกิดใหม่ทุกคนน้องยังใส่
เฮ้ยน้องมีหมวกมาด้วยนะเนี่ย
ไหน
นี่ไงหมวกอยู่กับแม่
แล้วน้องก็มีปืนอยู่ด้วย
เดี๋ยวเรามาประกอบให้เพื่อนๆดูเป็นรุ่นใหม่เลยนะ
ไหนจ้า
นี่ดูหมวกนี่น่ารักมาก
หมวกเป๋ไปซะไม่มี
เอาหมวกมันรีบไปใส่ไม่ได้นะ ตื่นเต้นมากเลย
ทุกคนน้องเกิดใหม่
ทุกคนคิดว่ามันจะสวยไหม
ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เปิดออกมาการ์ดน้องก็ได้เท่านี้อ่ะเพราะยังไม่รู้ว่าเราจะได้สีทองไหม
แม่มาสีแดงแล้วแหละโอ้ยอุ้ยสวย สวยไหมเดี๋ยวยังใจเย็นลูกใจเย็นให้เพื่อนๆดูน่ารักมากเลยนะ
น่าอยากได้มาเป็นปี
สีอะไรล่ะลูกจองมา
วู้ ถอดแขนออกมานะ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ตั้งใจบอกว่าให้ใจเย็นๆครับลูกเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูก้นมอลลี่ไปก่อน <laughs> ดูหน้าน้องสิ
มอลลี่เปิดหมวกได้ไหมนะ
เปิดได้นี่เปิดนี้ แต่ว่าแม่งงว่าหมวกซานตาคลอสไปใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อใส่ตรงนี้เหรอ แม่หรือยังไงเดี๋ยวต้องไปดูข้างกล่อง อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ทุกคนตอนนี้คือ
เก็บการ์ดดีๆลูกเก็บการ์ดไปดีๆ
ได้มาแล้วมันแบบดีใจอะ
นี่ไปเอากรรไกรให้แม่ก่อนเลย ไม่ต้อง ไหนปืนน้องอ่ะลูกมาเดี๋ยวแม่แกะให้เก็บการ์ดใส่เอาเก็บการ์ดก่อนลูก
อยู่นี่จ้า
ทำน้องแรงระวังน้องตุยนะ นี่ดูความสวยของเขาแล้วดูความเล่นนี่มีกลมๆแล้วก็มี glitter ด้วยนะ ดูหน้าน้องดิ
น่ารักน่ารัก
หน้าน้องสวยมาก
ถ้าเกิดเปิดหมวก
พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่ใส่ปืนให้น้องก่อน อันเป็นเสร็จสิ้นนะคะยืนตรงๆมาเลยอย่าเธออย่ากระโดดกระเดกมากน้องยิ่งปึ้งปึ้งปึ้ง ไหนปิด โอ้โหเป็นไงไหนโชว์เพื่อนๆที่สวยไหมจับดีๆระวังล้มลูก สวยไหมแล้วหมวก Christmas อะลูก
อยู่นี่จ้า
แล้วไม่ต้องแล้วอันนี้เขาจะใส่ไว้ตรงไหนอะตรงนี้เหรอหรือยังไงอะ
ไม่แน่ใจนะทุกคน
เพื่อนๆมาใส่ตรงไหนกันนะ
ถ้าเกิดใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มากันนะถ้าเกิดใครซื้อมาแล้ว
นี่ไหมใส่ตรงนี้ไหมดูน้องดิอย่างเท่เลย
น้องขึ้นอวกาศ
เอามาตั้งโชว์นะลูกไม่ได้เอามานั่งเล่นนะลูก
น้องเขินอวกาศ
ไปดูดวงตาเขาสิเป็นแบบสีแดง
ดวงตาน้องน่ารักเวอร์เนี่ย
ไม่ต้องเปิดแล้วมันก็มองเห็นลูก
นี่ทุกคนดวงตาเราจะเป็นเกล็ดหิมะนี่เกล็ดหิมะสีแดงๆ น่ารักมากคือ
เดี๋ยวเอาหมวกอันนี้หน่อยแม่กำลังสงสัยเอ๊ะ
ในตัวแบบมันไม่มีบอกว่ามันไม่ใส่
เอาสีขาว จบคลิปยัง
โอเค
อันนี้เป็นของขวัญที่ไหมเซอร์ไพรส์ไหมลูก เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์แบบเข้ามา peak มาก คือเจอเซอร์ไพรส์ก่อน คือโดนเซอร์ไพรส์เหมือนแบบเซอร์ไพรส์วันเกิด
ชอบไหมครับ
ชอบมาก
โอเค อ่ะให้เพื่อนๆดู
อู้สวย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไปหาซื้อ Molly Christmas กันนะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Arpo and Mama นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เย้